ในโลกแห่งเทคโนโลยี มีอะไรหลายอย่างที่เราไม่สามารถทำนายได้แน่นอน เช่นเดียวกับรถยนต์ขับเคลื่อนเองที่กำลังผ่านถนน เราไม่ต้องการให้มันเห็นทุกรายละเอียด แต่ให้รู้สึกถึงภาพรวม หลักการของการเรียนรู้แทนที่ คือการทำให้เครื่องเรียนรู้แบบที่มนุษย์ทำ โดยไม่ต้องจำทุกรายละเอียด แต่จับเอาเฉพาะสิ่งสำคัญ ความท้าทายคือการผสมผสานการเรียนรู้ภาพกับภาษา โดยไม่ให้ภาษากลายเป็นทางลัดในการเรียนรู้ เราต้องการให้ระบบของเราเรียนรู้เรื่องราวหรือความรู้สึกตรรกะของโลกได้ เหมือนแมวที่เรียนรู้วิธีหยอกล้อเจ้าของ การใช้วิธีการกลั่นความรู้เป็นทางหนึ่งในการสร้างระบบที่สามารถทำนายและจำลองโลกได้ ด้วยข้อมูลที่สำคัญน้อยที่สุด การเปลี่ยนแปลงภาพหรือวิดีโอในหลายมิติ ทั้งการครอปตัด เบลอ หรือปิดบังส่วนหนึ่ง เพื่อฝึกให้ระบบเรียนรู้ได้ลึกซึ้งกว่า นี่คือการเรียนรู้การแทนของวิดีโอที่ยอดเยี่ยม เมื่อระบบสามารถทำนายกิจกรรมภายในวิดีโอได้ด้วยความแม่นยำสูง นั่นคือสัญญาณของความสำเร็จในการสร้างการแทนที่ที่ดี